เราต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้กับผมนายดีดิว100 โรเช่นเคยครับ อยู่กับเกม Honkai Star Rail ไปกันเถอะ เคลียร์ลงไปกันเนี่ย โอ้ แล้วฉันจะลงไปยังไง ไปทางนี้เหรอ โอ้
この道で間違いない。
ทางนี้ใช่ไหม
塞がれているみたいだけど。
ข้างหน้าเหมือนจะมีอะไรขวางอยู่ แล้วทำไง ตรวจสอบ
完全に塞がれちゃってるね。
ทางปิดแบบนี้แล้วจะทำไงล่ะ ต้องระเบิด รถขนแร่งั้นเหรอ
待ちなさい。
เดี๋ยวก่อนมันเป็นเครื่องมือของทีมขุดเหมืองจะพังตามอำเภอใจไม่ได้
資産だから
หรือไม่ก็หาวิธีซ่อมมันจะดีกว่านะ
そう言われても
ถึงจะพูดแบบนั้นก็เถอะ
直せばいいの？
เธอรู้ว่าต้องซ่อมมัน ต้องซ่อมยังไง ว่าแต่เธอรู้เหรอว่าต้องซ่อมไง
下層部の人間なら
แน่นอนสิ
校舎の構造くらい知ってて当然。
เบื้องล่างทุกคน
私が見てみて
ชาวเบื้องล่างคนไหนบ้างล่ะที่ไม่รู้จักโครงสร้างของรถขนแร่ ขอย้อนดูก่อน
本体と
หยุดที่เชื่อมระหว่างตัวรถกับเพลารถเสีย ตลับลูกปืนที่ล้อก็เสียเหมือนกัน แค่ดูก็รู้ว่าต้องเป็นฝีมือของลูกน้อง แน่
交換できる部品を探さないと
ๆต้องมาตามหาอะไรแถวๆนี้อีกเสียเวลาจริง
本当に時間の無駄。
ๆ พังก็จบแล้ว ระเบิดตู้มก็จบแล้วทำไมได้เนี่ย ปิ๊บปิ๊บ ว่าไงสหายต้องการหาของนั่นเหรอ เฟสสามารถช่วยคุณได้นะ ไอ้เจ้าตุ๊กตา
自分から
เจ้าหมอนี่ทำไมถึงโผล่ออกมาเองแบบนี้นะ
壊れてる
ฟังก์ชันอะไรนะ ของนายเนี่ยเสียไปแล้วไม่ใช่เหรอ ปิ๊บปิ๊บโหมดสแกนขึ้นสมองเสียก็จริง แต่ฟังก์ชันค้นหา ด้วยการป้อนข้อมูลยังทำงานได้ปกติ เอาละป้อนชื่อสิ่งของที่ต้องการ ตามหา และข้าจะช่วยคุณเอง
หื
อมั่นใจขนาดนั้นเลยงั้นลองดูก็แล้วกัน
ちょっと試してみよっか。入力画面は
หน้าป้อนข้อมูลอยู่ไหนเจอแล้ว
校舎のドラグ、校舎の
หมุนรถแข็งล้อรถเข็นยืนยันแค่นี้ใช่ไหม ปิ๊บปิ๊บ กำลังดำเนินตามคำขอ ปิ๊บปิ๊บ ประมวลผลสำเร็จค้นหา หมุนรถขนแร่ที่หายไป หมุน ปิ๊บปิ๊บปิ๊บพบสิ่งใกล้เคียง โปรดปฏิบัติตามคู่มือการใช้อุปกรณ์หา ของใช้ในบ้านอย่างปลอดภัยเพื่อเริ่มค้นหา เช็ดเค โอ้โห
いつスターピース電機に行かれますか？チャーリーがカレンダーにリマインダーを生成します。
โทษทีนะผู้ชม เปิดใช้อุปกรณ์ ของใช้ในบ้านเพื่อค้นหาตำแหน่ง ปิ๊บคุณต้องการค้นหา อะไรเปิดเลย
チャーリーがカレンダーにリマインダーを生成します。
อ๋อ
スターピース電機はあなたの頼れるパートナー。
อุปกรณ์เครื่องใช้สันติภาพแห่งดวงดาวคู่หูของคุณเพื่อพึ่งพาได้เสมอ แล้วไง ปิ๊บ
あなたの検索履歴からおすすめ商品を推測。
ตามประวัติค้นหาของคุณคาดว่าชอบเตาไมโครเวฟ ตามสติ๊กเกอร์การโฆษณาคุณไป
人型自走戦術レンジはいかがでしょうか。利用規約により本機は検索結果の真実性、信頼性を保証するものではありません。詳しくはスターピース電機にお問い合わせください。
ปิ๊บ มีเรื่องไหมฮะ ใช้ไงวะเนี่ย
いつスターピース電機に行かれますか？チャーリーがカレンダーにリマインダーを生成します。
เ
利用規約により本機は検索結果の真実性、信頼性を保証するものではありません。詳しくはスターピあなたの検索履歴からおすすめ商品を推測。
มันใช้ไงปะเนี่ย
自走戦術レンジはいかがでしょうか。スキップで広告を解除できます。スターピース電機はあなたの類似物品を発見。今回の捜索は終了。
ก็อยู่แถวนี้เนี่ยแหละ โอ้เจอแล้วที
スリープモードに移行。
どれどれ。
ขอดูหน่อยสิชิ้นส่วนก็พอใช้ได้อยู่นะ
この部品は何とか使えそうね。
เจ้าจิ๋วนี่เก่งไม่เบาเลยนะ
この探索機。
พี่เป็นไงล่ะ
これがチャーリーの実力です。
ข้าก็ทำเอาอึ้งเลยไปเลยใช่ไหมล่ะ
めっちゃ便利じゃん。
สะดวกสบายมากเลยต่อไปให้ทางเหิน
これからはタンクが迷子になってもチャーリーを使えば簡単に探せるんじゃない？
หายไปก็ ให้เจ้านี่มาช่วยหาได้เหมือนกันสินะ พี่ขณะนี้ยังไม่รองรับฟังก์ชัน
現在のところ、有機生命体の捜索はサポートしておりません。
ตามหาสิ่งมีชีวิต สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมโปรดสอบถามทางร้านอุปกรณ์เครื่องใช้สันติภาพแห่งดวงดาว
詳しくはスターピース電機にお問い合わせください。
悪くない考えだ。
ความคิดเข้าท่า
今は残りの部品を探すの先だ。
ทีเดียวเลยตามหาชิ้นส่วน ต่อไปกันดีกว่าเอ๊ะแล้วมึงมาได้ไงเนี่ย
噴出物品放射所有軸の捜索を開始。
พี่เราค้นหาล้อรถแร่ที่หายไป พี่
類似物品を発見。
พบสิ่งใกล้เคียงโปรดใช้อุปกรณ์อะไร
購入探索。
โอเค
利用規約により、本機は検索結果の真実性、信頼性を保証するものではありません。詳しくはスタ
ก็ไม่ใช่เว้ย มันไม่อยู่ตรงนี้นี่ มันอยู่ข้างบน
いつスターピース電気に行かれますか？チャーリーやカレンダーにリマインダーを生成します。類似物品を発見。
ได้ครบแล้ว
今回の捜索は終了。
โอเค
スリープモードに移行。
これで部品は揃ったね。
เท่านี้ก็ครบแล้ว
助かったよ、チャーリー。
เจ้าหุ่นยนต์ช่วยได้มากเลยปิ๊บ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 ไม่ต้องเกรงใจหรอกร้านอุปกรณ์เครื่องใช้เพื่อประสิทธิภาพ
どういたしまして。スターピース電気はあなたの頼りるパートナー。
สันติภาพของดวงดาวคือคู่หูของคุณน่าเชื่อถือพอแล้วไอ้เหี้ยปิ๊บปิ๊บ
捜索完了。
เสร็จการค้นหาในครั้งนี้แล้วเข้าโหมดพักผ่อนโปรดอย่าลืมชาร์จอุปกรณ์
スリープモードに移行します。ホーム用探索機を充電してください。
ของใช้ในบ้าน ให้ทันเวลาด้วย
ラッキーだったね。
เธอโชคดีจริงๆนะ
チャーリーがいなかったら
ถ้าไม่มีเจ้าหุ่นยนต์แล้วก็
部品を探すのに半日かかるかも。
คงต้องใช้เวลาค่อน วันกว่าจะหาชิ้นส่วนพวกนี้เจอ
それは大げさだと思うけど、
ไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งแต่เจ้าจิ๋วนั่นก็สะดวกจริงๆแหละเอาละรีบกลับไปซ่อมรถแรกกันเถอะ
確かに便利だったね。よし、それじゃあ戻って校舎を。
ズールがやるの？
จะลงมือเหรอ
私以外に誰がやるわけ？
ไม่งั้
下層部の人間は何をするにも自力でやる。
นจะยังไงล่ะ ที่ล่าไม่ใช่อะไรต้องพึ่งตัวเองทั้งนั้นหรอกพวกเธอหัดเรียนรู้ไว้บ้างก็ดี
あんたたちも見習いなさい。
โอเค ซ่อม ยืนยัน เพื่อซ่อมคนแรก
やった、無事に直せた。
ทีนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ฮะ
なかなかやるじゃない。
คล่องแคล่วใช้ได้เลยฉันนึกว่าพวกเธอจะถูกเลี้ยงมาแบบ
あんたたち全員温室育ちで力仕事はできないと思ったけど。
คนไอ้ประคบประหงมไม่เคยทำงานหนักๆซะอีก
出発進行。
เตรียมออกรถได้เลย เออ
前の坑道はすでにロボットに占領されてるわ。
เส้นเสริมข้างหน้าถูก หุ่นยนต์ยึดไปหมดแล้ว
気を抜かない。
ต้องระวังตัวไว้ให้ดี
止まって。
จุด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 มีหุ่นยนต์ตัวเบ้อเร่อเลยดุร้ายกาจโหดเหี้ยมอยู่ด้วย
怖そうなでかいやつがいる。
あのタイプ、
หุ่นยนต์แบบนั้นคงจะเป็นลูกกระจอกของ
スバルの犬に間違いないわ。
แน่ๆ
怖がることないわ。
ไม่ต้องกลัวฉันมีประสบการณ์ในการต่อสู้กับพวกมัน
前にもあんなの倒したことある。
มาก่อนพวกเราลุยกันเลยโอเค
行くわよ。
たまには真面目にいこっか。
จัดการเลยแก้แข็งมัน
うちのとっておきをくらえ。
โอ้ยแทบไม่ลด ก็ช็อตไป
もっと叫びなさい。
อุ้ย ป้องกันตัวเองให้
うちがいるんだから負けないよ。
ปาใส่กิน
ちゃんと直さないと。
จัดการเลยคุณ
順番にね。
ยิงเลเซอร์เลย
まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。
โอเคนะแค่
もちろん私も
ไปต่อได้หลักการ แค่บางทีจะรู้สึก โอ้ เฮ้ย
己を解き放つ準備はいい。
ช็อตไหม
平等も命令も全部。逃がさないわ。
ปาดหนองหนึ่งที เอ้ยอ้าว
ここからが本番。はいになれ。
เข้ามา
うちの出番。動かないでね。今祝福してあげるから。始めようか。
ฟาดเลย
や
อย่า โอ้
や
โอ้อ้าวตาย เย้
自分の意志で結末にたどり着いてみせる。
ไปต่อ โอ้ ไปแล้วจ้าไปแล้วจ้า
近くで見るとより
พอได้มาดูสายแร่ใกล้ๆแล้วโอ้ เพื่อ เหี้ยเอ้ยมันยังตามมาได้ น่ารำคาญเป็นบ้าเลย โอ้ย โอ้ย
私のリズムに乗れ。
เหี้ยมันเป็นโล่
うちがいるんだから負けないよ。即戦即決でいこう。
これのために皆さんは。
ทุกคนต่างต่อสู้กันเพื่อสายแร่สินะ อุ้ยน้อง นี่เลยว่า
見てスバローグ、大きい鉱脈。
ดูนั่นสิสายแร่ใหญ่มากเลย
見たことない。
ไม่อยากจะเห็น ที่เคยเยอะมาก่อนเลยอุ้ยน้อง
計算中。
กำลังคำนวณจากการแร่เฉลี่ยสายแร่นี้สามารถ
この鉱脈はメロブルグのエネルギー供給を231日
บวกลบ
維持できる。
7วัน
誤差だが、
แต่ที่
私をここへ呼んできたのは
คงไม่ใช่เพราะแร่
鉱石のためではあるまい。
บอกความตั้งใจของเธอมา
あなたの考えを言ってくれ、クララ。
スバローグに見せたかった。
แค่อยากให้คุณ เห็นว่า
たくさんの流浪者と
มีคนพเนจรและคนเหมือนจำนวนมากที่ได้รับบาดเจ็บเพราะสิ่งนี้
ここの人たちを助けてあげられないかな。
双方の争いは止めた。
ฉันจัดการความขัดแย้งของพวกเขาฝ่าย
採掘エリアもしばらく制圧が可能な状態。
และได้เข้าคุมพื้นที่แล้ว คาดว่า 30 วันน่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงสิ่งนี้เกิดขึ้น
検討結果、30 日間
กะทันหันและน่าจะ
突然の変数が発生しない限り、
ไม่มีการปะทะกันในวงกว้างอีก
大規模な衝突は起こらない。
それは分かってる。
เข้าใจเจตนาของคุณแล้วดี
でも
เพียงแต่รู้สึกว่า
クララはこれじゃ足りないと思うの。採掘チームも支援の皆さんも
เท่านี้ยังไม่พอ ทีมขุดเหมือง แล้วก็ทุกคนยังไม่เข้าใจเจตนาของคุณ
スバローグの本当の思いを分かってない。
ถ้าเราทำเพื่อพวกเขาได้มากกว่านี้อีกหน่อยแล้วก็
みんなのためにもっといいことをすれば。
私の使命は
ภารกิจของฉันคือการอนุรักษ์
下層部を守ることだ。
ไอ้พื้นที่ข้างล่างและความเชื่อ
少数のサンプルから信頼を得る必要はない。
มั่นของกลุ่มตัวอย่างส่วนน้อยก็ไม่จำเป็นต้องคำนวณ
人類の行為はいつも論理的な計算から逸脱する。
พฤติกรรมของมนุษย์มักจะ เบี่ยงเบนไปจากการคำนวณ
クララ。
อย่างมีนัยยะนะ
彼らがここに現れたのも
การปรากฏตัวของพวกเขา
その証拠だ。
นี่ก็พิสูจน์ได้แล้ว
スバローグ、
คราวก่อนฉันยังไม่ได้คิดบัญชีกับนายเลย
前回のケリも一緒につけるわよ。
遅延所属のゼーレか。
จากเมลนี่เองการต่อต้านของพวกเธอไม่มีความหมายหรอกนะ
あなたたちの抵抗に意味はない。
ผลลัพธ์ของการคำนวณชัดเจนมาก
下層部に残るのは最良の生存戦略。
การอยู่ในเหมืองด้านล่างเป็นกลยุทธ์การเอาตัวรอดที่ดีที่สุด
計算。
またあんたは
อ้างผลลัพธ์ของการคำนวณอ้างกลยุทธ์การเอาตัวรอดอีกแล้ว
計算結果だの生存戦略だの、あんたのくだらない話を聞いてる暇はないわ。
ฉันไม่มีเวลาฟังยืดยาวของนายหรอกนะรีบไล่ลูกกระจอกของนายไปซะ
さっさと手下ども引かせなさい。
ไม่งั้นอย่าหวังว่าฉันไม่เตือน
痛い目に遭いたくなければね。
見ろ、クララ。
ดูสิ แม้ในสถานสภาพอย่างนี้
このように過酷な生存環境においても
ความเป็นอยู่ยากลำบากของมนุษย์ก็ยังไม่สามารถหลีกเลี่ยงความแตกแยกระหว่างการต่อสู้ดิ้นรนได้
人間は分裂し闘争する。
でもスバローグ。
แต่ว่าคุณเซเบอร์
計算結果を覆そうとする人間は
มนุษย์ที่พยายาม ล้มล้างความคำนวณเป็นภัยใหญ่หลวงของกลยุทธ์การเอาชีวิตรอดของพวกเบื้องล่าง
下層部生存戦略の過大なる脅威だ。計算完了。
การคำนวณเสร็จสิ้น และก็สรุปชัดเจนแล้ว
結論は一つ。
การใช้กำลัง
最も効率が良いのは
เพื่อทำให้และพวก
武力で遅延とその仲間を屈服させることだ。
เชื่อฟังนั้น เป็นแผนการที่มีประสิทธิภาพที่สุด คนคนนั้นนี่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าหุ่นยนต์ทั่วไปนะ หุ่นยนต์ของเขาดูไม่เป็นมิตรเท่าไหร่
あの赤い服の女の子どうなるの？
แล้วสาวน้อยชุดแดงคนนั้นล่ะหุ่นยนต์ยักษ์จะพาเธอไปแล้ว
ロボットに連れて行かれちゃうよ。
行くぞ、クララ。
ไปกันเถอะ มีตัวแปรภายนอกปรากฏขึ้นต้องรีบคำนวณใหม่และป้องกันศูนย์กลาง
外部から変数が出現したら計算をやり直す。
ของไว้
炉心を守ることが必要だ。
ミルズ、お願い。
ขอร้องล่ะอย่าลงมือหนักเกินไปนะ
あんまり痛くしないで。
<laughs> そろそろ雑魚に飽きてきたところよ。
เอาล่ะลูกกระจอกถ้าสู้จนเหนื่อยแล้ว งั้นก็มาลอง
ちょうどいいわ。
ของเด็ดหน่อย
付き合ってあげる。
ฉันจะงัดข้อกับแกเอง สุดท้ายก็ต้องสู้กันสินะ โอ้ โอ้ยโดนฟันโอ้โหน้องเจมีนากูโดนฟาด โอ้ย เหี้ยมันเรียกมือมา กำลังจะระเบิด
ステージを邪魔しに来たの？
มันก็
私のリズムに乗れ。
うちに出くわすは
準備はいい？反抗も陽動も霊落も全部
เออ
逃がさないわ。
อุ้ยเจ๊ฮิเบโกะฟาดต่อ ว่ะ ตุ่ม ระเบิด ตุ่ม
動かないでね。今祝福してあげるから。
นั่นแหละ เก็บแต้มมาให้
ちゃんと直さないと。
ต้องนี่เลย
もちろん誰でも構わないわ。
โอ้ทำไม่ตายพอดี
まだ分かってないのね。人間は星空を掌握する欲望を隠さない。もちろん私も。
ปาดหนองต่อ ไม่สิ้น มันทำอะไร ทำไมตัวเราโดนด้วยอยู่ มันทักเนี่ย มันทำอะไรวะ
もっと叫びなさい。
うちの出番。即戦即決でいこう。あんたの番だよ。
戦闘は精巧なデザインなの。
ตายไหม ไม่ตาย เหี้ยอึด
殴ったね。
สวย
手早かか。スバローグにはこんな手下が一体どれだけいるの？
เหมือนกับลูกน้องก็ยังมีแบบเจ้าพวกนี้กี่ตัวเนี่ย
たくさん。
เพียบเลย
だから遅延も彼を放っておくしかないの。
พลัง
スバローグの勢力は大きすぎて
นั่นได้
私たちじゃどうにもならない。
จะมีแค่พวกเราคงทำอะไรทำไม่ได้ แล้วสาวน้อยชุดแดงคนนั้นน่ะ
クラーラ？気にすることないわ。いつもスバローグの後ろについていてなの。スバローグは彼女を傷つけたりしないから。
ไม่ทำร้ายคลาร่าหรอก
私も初めて会った時は理解できなかったけど、今ではもう当たり前の光景よ。
ไปหาหัวหน้ากันเถอะ
その必要はない。
ไม่ต้องเที่ยวตามหาฉันไปทั่วหรอกนะ
よくやってくれたな、ゼーレ。
ทำได้ดีมากเซเล่
さっきは四方から現れたロボットに襲われて長い戦いになると思ったんだが。
ตอนแรกคิดว่าต้องสู้กับพวกมันซะแล้วฮ่าฮ่าฮ่า
ボス、みんなは無事？
ทุกคนยัง
怪我したりしてないわよね。
ได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า
無事だ。
ไม่เป็นไร
とっくに慣れてる
ชินแล้วล่ะกองทัพหุ่นยนต์ก็
ややこしいロボットの群れもいなくなったことだし、
ไปใน
しばらくの
ช่วงเวลาหนึ่ง
間航空は平和になりそうだ。それで
ว่าแต่
隣にいる者たちは。
ああ、こいつら
พวกเขาคือผู้มาเยือน
サンポがどっかから連れてきたよそ者よ。
พามาจากที่ไหนก็ไม่รู้
支援に頼み事があるらしくて一緒に来たの。
อยากให้
ほら
เราช่วยนะ
説明は自分で
เขาอธิบายแล้วกัน คุณหัวหน้าเหรอ ในที่สุดก็จะได้เจอสักที เขาเอวด้วย เจอกันครั้งแรก
初対面から生意気なやつ
เดียวเลยฉันไม่มีทางลืมเธอแน่
で
ว่าแต่
こうまでして支援を訪ねてきたのは
ตั้งด้น
何か目的があってのことなんだ
ที่เพื่อขอให้เราช่วยงั้นเหรอ เราสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้ฟังเราเขาก็ขอร้องช่วยเรามาด้วย
上でそんなことがあったんだ。
คิดไม่ถึงเลยว่าพวกเธอเล่น
面白いじゃない。
นี้ที่เมืองด้านบนด้วยเยี่ยมจริงๆ แหม น่าสนใจได้จริง แม้แต่เมืองด้านล่าง ก็ยังดูแลไม่ทั่วถึงเลยคิดไม่ถึงว่ายังมีผู้มาเยือนขอความช่วยเหลือจากพวกเราอีก
お前らが言う性格
เนื้อร้ายที่พวกเธอพูดถึงฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนไม่รู้เลยจริงๆว่าแต่ว่าถ้าเป็นความลับที่แม้แต่คนในพื้นที่ก็ไม่เคยได้ยินมาก่อนแล้วก็ในหัวฉันนึกชื่อคนคนหนึ่งออกอยู่นะ คุณหมายถึงซัมโปเหรอ
あの大守護者も彼より
พูดถึงผู้พิทักษ์สูงสุดยังน่าเชื่อกว่าเจ้าซัมโปเป็นไหนๆ
今の大
ผู้พิทักษ์สูงสุดคนปัจจุบันก็แค่คนหลอกลวงคนหนึ่ง เธอใช้คำหวานๆมาหลอกพวกประชาชน และไม่สนใจชีวิตการเป็นอยู่ของเราด้วยซ้ำ
そこまで。
หยุดพูดเถอะฉันไม่ยอมให้คุณมาดูหมิ่นนักภาษาต่อฉันหรอกนะ
私が許さない。
上層部の
สาวน้อยจากเมืองด้านบนคำพูดของฉันคงไม่น่าฟังสินะ แต่ทุกคำล้วนเป็นความจริงทั้งนั้นเธอถามชาวเมืองได้เลยว่าหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาอยู่รอดมาได้ยังไง ความเกลียดชังที่เมืองด้านล่างมีแต่พวกเธอนั้นไม่สามารถอธิบายได้แค่ 2-3 ประโยคหรอก แต่ฉันเคารพคำขอของเธอไม่ต้องพูดต่อก็ได้
では本題に戻
กลับเข้าเรื่องกันดีกว่าคนที่ฉันหมายถึงเมื่อกี้ก็คือ
スバロー
ซูบาโร่ ฮะซูบาโร่คนนั้นนะ เขาคือศัตรูตัวเป้งของใช่ไหม เขาก็เป็นหุ่นยนต์ตัวหนึ่งของเมืองด้านล่างเท่านั้น ฉันรู้ความลับสำคัญได้ยังไง จะรู้ความลับสำคัญได้ยังไง ศัตรูตัวเป้งอะฉันไม่คิดแบบนั้นนะ สำหรับฉันแล้วเขาก็เป็นเหมือนหุ่นยนต์น้อยคนหนึ่งที่พูดเป็นหุ่นยนต์ที่แสนเย็นชาและยอมรับเฉพาะเหตุผลที่ตายตัว ซึ่งมาจากการคำนวณของตัวเองเท่านั้น ซูบาโร่ไม่ได้กำลังต่อสู้กับพวกเราหรอกนะ พูดให้ถูกคือเจ้าหมอนั่นไม่ได้เห็นพวกเราอยู่ในสายตาด้วยซ้ำเขาเป็นหุ่นยนต์โบราณที่ผ่านสงครามครั้งนั้นมาก่อน ถ้าสิ่งที่พวกเธอกำลังมองหาเป็นของเก่าแก่แล้วก็คงไม่มีใครรู้ดีกว่าเขาแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้ตอบเลย เก่งขนาดนั้นเลย ก็ยังดูใหม่อยู่นะ เอ้ยเก่าขนาดนั้นเลยก็ยังดูใหม่อยู่นะ
見た目で判断しちゃダメだよ。
อย่าตัดสินคนจากภายนอกสิ
何百歳だけど
อันที่จริงฉัน
わからないでしょ。
ก็อายุหลายร้อยปีแล้วนะ เธอดูไม่ออกเหรอ
俺が知る20種以上の
ฉันรู้จักเผ่าพันธุ์ที่อายุยืนยาว 20 กว่าปีไอ้20 กว่าประเภทได้ แต่ไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนที่มีหน้าตาเหมือนเธอเลยนะ
もうフォローしてよ。
ตาบ้านี่ช่วยตามน้ำหน่อยไม่ได้หรือไง หุ่นยนต์ไม่มีทางลืมหรอก แม้แต่ซูบาโร่ก็ไม่รู้ว่าเนื้อร้ายคืออะไร ฉันก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว
なら
ดังนั้นเราต้องหาวิธีทำให้ซูบาโร่เต็มใจที่จะสื่อสารกับเรา
それかメモリ
เรื่องนั้นทำให้เขายอมเอาหน่วยความจำให้เราแล้วก็ไปค้นหากันเองก็ได้นะ หรือทำให้เขายอมเอา <laughs> โหดร้าย ต้องทำยังไงล่ะ เราอยากคุยกับเจ้าหมอนั่นมาตลอด แต่ก็ถูกปฏิเสธทุกครั้ง เขาบอกว่าพวกเราเป็นภัยคุกคาม แต่ถ้าเป็นพวกเธอแล้วก็
お前たちなら話が違ってまあ何とも言えんが。
ก็จะพูดยากหน่อยนะ
具体的な方法は
ส่วนเรื่องรายละเอียดเอาไว้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้ ยังไงก็สายแล้วดึกมากแล้ว พวกเธอเหนื่อยกันแล้วสิ กลับไปพักผ่อนในเมืองเถอะ เดี๋ยวฉันจัดการทุกอย่างให้เอง
また休憩なの？
พักผ่อนอีกแล้วเหรอ ฉันมีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับการพักผ่อนในโลกนี้เลย ใช่ ส่วนเธอสาวน้อยจากพวกเขายังมีเวลาไหม ฉันอยากคุยกับเธอตามลำพังสักหน่อยนะ โอ้เย่ได้แผ่นเพลงด้วย เอาละคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณจ้า